ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่องดึงดาวจะพามาถ่ายรูป กาแล็กซี่แอนดรอเมดานะครับ ก็กาแล็กซี่แอนดรอเมดาเนี่ย เป็นกาแล็กซี่ชนิดก้นหอยนะครับ ก็อยู่ห่างจากโลกเราประมาณ 2.5 ล้านปีแสงนะครับ ก็ภาพที่เคยเห็นกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เราไปดูนะครับว่าภาพที่เราถ่ายได้มา มันจะเหมือนในรูปที่เรา ขึ้นให้ดูเมื่อกี้ไหมนะครับ ก็ขณะนี้เวลาประมาณ 6 โมงนะครับ 6 โมงใกล้จะทุ่มหนึ่งละ แอนดรอเมดาน่าจะขึ้นประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยว ถึงเวลานั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายพร้อมๆกันนะครับ ครับก็โทษทีนะครับ เกือบพลาดไปแล้ว เมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะ 2 ทุ่ม เมื่อกี้ลองเช็คกับแอปนะครับ แอป Star Walk 2 นะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้แอนดรอเมดา ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็คืนช้ากว่านี้สักชั่วโมงเราน่าจะไม่ทันได้เห็นแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะรีบตั้งกล้องนะครับ แล้วก็รีบถ่ายเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราเข้าไปค้นหากันเลยนะครับ Object M31 นะครับ แล้วก็ สั่งค้นหาเลยนะครับ ทีนี้ จะเห็นว่ากาแล็กซี่ มันดู ภาพมุมแคบนะครับ เราก็ทำการปรับ ให้มันกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับให้มัน เต็มเฟรมพอดีนะครับ เพราะว่าไม่งั้น เราจะไม่เห็น ภาพ แอนดรอเมดาที่มันชัดเจนนะครับ ก็ผมจะลองปรับเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะครับ แล้วก็กดเลย go to โอเคครับ จะเห็นว่าตอนนี้ ตัวกล้องกำลังหันไปหาตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไฟเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้แสงรบกวนนะครับ ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่า ความคมชัดในรอบนี้ เราจะได้ภาพที่เราพอใจกันหรือยังนะครับ ไม่รู้ว่าภารกิจวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่า
Object is center.
ตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่งแล้วนะครับ ครับก็เท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับ กาแล็กซี่แอนดรอเมดากับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ย จะเข้ามารวมกันนะครับ ในอนาคต อีกนานเลยครับ อีกหลายล้านปีเลย ไม่ต้องกลัวครับ เราน่าจะอยู่ไม่ทันได้เห็นแน่นอน ครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใกล้จะมีกะได้ใกล้จะเริ่มเก็บภาพละ วันนี้ก็อากาศยังค่อนข้างเย็นนะครับ แต่ยังไม่เย็นเท่ากับวันที่มาถ่าย M42 แต่วันนี้ยุงเยอะมากครับ
Object is centered.
โอเคครับ
Preparing for image enhancement.
อันนี้เราจะเริ่มมองเห็นแล้วนะครับ ใจกลางของ กาแล็กซี่แอนดรอเมดา ก็คือส่วนที่สว่างที่สุดนะครับ เราจะมองเห็นว่าเป็นจุดเหมือนดาวดวงหนึ่งนะครับ ส่วนตัวจานกาแล็กซี่เรายังไม่เห็นนะครับ จนกว่าภาพมันจะเริ่ม stack นะครับสำหรับตัวกล้องแบตเตอรี่ 78 น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับ 1 ชั่วโมง ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวกาแล็กซี่เนี่ยจะโคจรลับไปก่อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือหน้าบ้านนะครับ ไม่ได้มีพื้นที่โล่งอะไร ข้อเสียก็คือมันจะติดหลังคาบ้านหลังอื่นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะถ่ายรูปได้มากกว่าที่เราต้องการนะครับ ก็คือระยะเวลาในการถ่ายค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ
Autofocusing.
โอเคครับ ตอนนี้ auto focus ละ ยังไม่เริ่มเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้เก็บภาพแรกแล้วนะครับ จะเห็นว่ารูปภาพมันจะดูแบบยังไม่ครบเฟรมที่เราตั้งนะครับ เพราะว่ามันมีการเก็บภาพบางส่วน แล้วก็ค่อยๆมาเรียงต่อกันนะครับ คล้ายๆพาโนรามานะครับ แต่จะเห็นว่าตอนนี้กาแล็กซี่เริ่มมองเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเคครับ งั้น เดี๋ยวผมจะทำการเร่งเวลานะครับ หรือไม่อาจจะตัดข้ามไปเอาเป็นถึงช่วงที่เราเก็บภาพเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็จะมาทำการ stack เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ดูภาพไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้นะครับก็ ผ่านไปแล้วนะครับ1ชั่วโมง7นาทีนะครับ อันที่จริงแล้ว น่าจะมากกว่า1ชั่วโมง7นาทีนะครับ เพราะว่ารูปภาพที่เก็บได้เนี่ยตัวเลขมันขึ้นเป็น1ชั่วโมง7นาทีนะครับ ก็ได้ภาพเต็มเฟรมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำการหยุดนะครับ หยุดการบันทึก แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปรวมภาพ stack กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่เมนูนะครับ stack ภาพ ครับก็ทั้งหมด ประมาณ 470 ใบนะครับ ก็ น่าจะได้ภาพออกมาที่ชัดนะครับ ก็ระหว่างที่ทำการรอ stack นะครับ เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ มาเปิดรูปภาพดูตอนที่หลังจาก stack เสร็จแล้วไปพร้อมๆกัน ว่าภาพ M31 นะครับ หรือ Galaxy Andromeda เนี่ย จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ครับ ตอนนี้ เราก็ได้ทำการ stack เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาถึง 40 นาทีเลยนะครับ สำหรับการ stack ภาพ 400 กว่าใบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ได้รูปภาพ Galaxy Andromeda นะครับ ในลักษณะที่เต็มนะครับ เป็นเต็มมุมมองนะครับ แต่มันจะมีแสงฝ้ารอบๆด้านนะครับ ที่จะเห็นอยู่เป็นอยู่รอบๆ ตัว Galaxy นะครับ มันก็ดูแล้ว ยังไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารอบๆด้านเนี่ยที่เราทำการเก็บภาพนะครับ มันมีแสงไฟจากบ้านข้างๆนะครับ ที่เขาเปิดไฟหน้าบ้านไว้ ก็ทำให้แสงนะครับ บางส่วนเนี่ยมันยังเข้ามา เวลาที่กล้องทำการเก็บภาพนะครับ มันเลื่อน ก็คือเลื่อนตำแหน่งในการถ่ายตามดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่ ตำแหน่งกาแล็กซี่มันโคจรต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ทำให้มีแสงเข้ามา แล้วเวลาที่เรานำภาพมาซ้อนกันนะครับ มันก็เลยทำให้มีแสง เป็นฝ้าอย่างเงี้ยนะครับ เข้ามา ก็เดี๋ยวเราจะลองปรับแต่งดูนะครับว่าหลังจากที่มีการปรับแต่งแล้ว มันจะทำให้ภาพมันชัดเจนขึ้นบ้างไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าลอง edit ดูนะครับ ก็ปรับแสงให้มืดลงนะครับ แต่ทีเนี้ยพอมืดลงแล้ว มันก็จะทำให้เราเห็นรายละเอียดของกาแล็กซี่น้อยลงนะครับ มันก็จะเห็นแค่ส่วนที่สว่างที่สุดที่อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวลองปรับ อันที่จริงแล้ว มันเหมือนว่าถ้าเราปรับแสงต่ำนะครับ ไอตัวฝ้าข้างๆมันหายไปก็จริง แต่ก็ รายละเอียดมันก็หายไปด้วย เดี๋ยวลองปรับสีดูนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ สรุปครั้งนี้ ก็ได้รูป กาแล็กซี่ แอนดรอเมดา นะครับ แต่ว่า ยังไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่ เอาเป็นว่าครั้งนี้ภารกิจยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวผมจะไปหาที่ที่มันมืดนะครับ แล้วก็โล่งๆ เราจะได้มีเวลาเก็บภาพกันนานๆนะครับ แล้วก็จะได้ไม่มีแสงรบกวนแบบนี้นะครับ เพื่ออาจจะเจอดาวเทียมนะครับ โคจรผ่านอาจจะได้เห็นเป็นเส้นสีขาวๆก็ได้นะครับ คือผมก็เคยเจอนะ แต่ว่าตอนนั้นมันค่อนข้างจะมีเมฆรบกวนนะครับ ก็เลย ไม่ได้สแต็กไม่ได้เก็บไว้นะครับ อันนั้นคือทดลองถ่ายดูเฉยๆ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าภาพระหว่างกาแล็กซี่ที่ผมเอามาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ กับรูปที่เราถ่ายวันนี้ มีความใกล้เคียงกัน มากแค่ไหนนะครับ ครับจะเห็นว่าลักษณะคล้ายกันนะครับ แต่ว่าความคมชัดของเรายังไม่ได้นะครับ ยังสู้ของเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมีการแก้มือครั้งต่อไปนะครับ ครับก็สำหรับ ท่านใดนะครับที่อยากจะให้ผมถ่ายกาแล็กซี่อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ